การรักษาต้อกระจกในปัจจุบันนะครับ เราจะมีการใส่เลนส์ทดแทนเข้าดวงตานะครับ ในอดีตหรือแม้ในปัจจุบันก็ตาม การใส่เลนส์ก็คือเราจะใส่เลนส์มาตรฐาน เลนส์มาตรฐานคืออะไรก็คือเลนส์ที่ให้มองเห็นสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็มองระยะไกลได้ดีขึ้น แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยในปัจจุบันเนี่ย นอกจากการมองเห็นแค่ระดับนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถช่วยแก้ไขสายตาได้ด้วย ก็คือสายตาสั้น สายตาเอียง แก้ไขได้แล้วนะครับ สายตาเอียงแล้วก็ใส่เลนส์แก้ไขสายตาเอียงเข้าไปการผิดเพี้ยนของภาพก็จะลดลง นะครับ แต่หลายๆท่านก็บอกว่าเอ๊ะแต่อยากจะมองใกล้ๆได้ด้วย ดังนั้นจึงมีการทำเลนส์รุ่นใหม่ ๆ ขึ้นมานะครับ เป็นเลนส์ที่สามารถมองได้ทั้งไกลและใกล้ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นเทคโนโลยีของเลนส์ในการรักษาต้อกระจกเนี่ยในปัจจุบันเราสามารถแก้ไขทั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงได้แล้วครับ อาจจะไม่ได้บอกว่า perfect ทุกอย่างเห็นชัดทุกอณูอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นครับ แต่อย่างน้อย กินข้าวเห็นดูเมนูอาหารได้ ก็ช่วยทำให้เรามีความสุขกับการมองแล้วล่ะครับ